นี่เป็นจุลินทรีย์ที่ผมจะมอบให้ท่านนายกวันนี้
ครับ
เอาไปใช้เคล็ดลับของเขาคือ
อืมต้องคน
อ่าง่ายยากไหมฮะยากไหม
คนคนอย่างเดียวจะได้มีได้ได้ประสิทธิภาพ
คนอย่างเดียว อ่าตัวแรกที่อยากอยากจะให้ท่านนายกชม ขวดแรกนี้คือ ท่านเห็นวันที่ไหมครับคือวันที่อะไร
วันที่ สาม
สิบสามเดือนหกท่านรู้ไหมฮะนี่คืออะไรนี่คือน้ำเน่า น้ำเน่าที่หลวงพ่อไปตักมาที่หน้าวัดไทยนเรศทั้งมีกลิ่นเหม็นทั้งดำ
อืม
เมื่อเดินจุลินโดนจุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไป วันเดียว กลายเป็นน้ำใสหายกลิ่นเหม็น
ต่อต้นน้ำเน่าดำเลยใช่ไหม
เดือน เอ่อมันกี่เดือนนะฮะหกเจ็ดแปด
เออนี่ก็
ห้าเดือนใช่ไหม
ห้าเดือนสี่ห้าเดือน
ห้าเดือนเป็นน้ำเป็นน้ำดี ด้วยสายตาท่านเนี่ยเป็นน้ำน้ำดีเลยล่ะเห็นไหมฮะ นี่ฮะข้อพิสูจน์ว่ากำจัดน้ำเสียได้ ตัวที่สองที่อยากให้ท่านดม นี่คือจุลินทรีย์อายุแปดเดือนแล้ว เมื่อเขาเข้มข้นแล้วอยู่ตัวกลิ่นจะเป็นแบบนี้ กลิ่นจะเป็นแบบนี้แล้วครับ
ครับ
กลิ่นจะออกสีสีนวลๆและหอมๆ
สีเป็นอย่างนี้แล้วก็กลิ่น
อืมกลิ่นอย่างนี้อ่ะกลิ่นอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้ฮะ จะได้รู้ว่า
อืมมันออกเปรี้ยวๆแบบหมักกระแช่เลยเนี่ยผมเคยทำ
นี่อ่าอ่า เออนี่แหละฮะนี่คือ นี่คือไม่ต้องไม่ต้องคนแล้วแล้วไม่ต้องเปิดฝาอ่า
เหมือนกระแช่เลยเหมือนเหมือนหมักกระแช่เลย
อ่าท่านตัวนี้ให้ท่านชมนี่คือดินจากเศษอาหารไปเป็นอย่างนี้ฮะ
อืมที่กลายจากเละเละเป็นอาหารที่เหลือใช้กลายเป็นดิน
อ่าเนี่ยเนี่ยนี่ดินเศษอาหาร อ่าส่วนอันนี้สัมผัสได้ฮะ
อืม อันนี้
ดิน ใบไม้อย่างเดียว
ใบไม้
ใบไม้อย่างเดียวไม่มีอะไรฮะ
เออ
อ่าอันนี้ตามมาทางด้านนี้ฮะอืม เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนอันสาวๆมาเปิดถังขอจุลินทรีย์ด้วยฮะ ปักบัวมา
แล้วส้มเนี่ย
ต้มโอ อ่ะเปิด
ได้ได้
อีเล็กมาเปิดถังมา
เปิด เปิดถังนี้ให้หน่อยครับ อ่า
เอาครอบไว้
นี่การฟ้ามถัง
พอที่ที่
เศษอาหารจำนวนมั่งอาราจุลินทรีย์หน่อย
พอแห้งแล้วก็ฟั่มมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลาย
กลายเป็นดินไปแล้วก็เอาถังนี้ไปทอ
แล้วก็เตี้ยลงมาลอดไป
อ่ะครอบตรงนี้ท่านนายก
ที่ครอบไว้กี่วันแล้วนะ
ใช่ไหมยกเป็นดินหมดแล้ว
กายย่อยสลายเหลือเหลือแต่ไอ้นี่แหละ
อ่า
เนี่ยตอนแรกเต็มนะคะ
ครับ อ่าท่านนายกนี่ ที่ผมบอกว่าถึงสิบวันให้ฟ้ามถังอ่าหนูฟ้ามถังลงไปเลย
นี่สิบวันเนี่ย
ถ้าสิบวันแล้วครับไม่ถึงดีครับน่าจะแปดวัน
เนี่ยได้ต้นไม้ต้นไม้มาด้วยนะคะเห็นไหมคะ
ฟ้ามบึกเลยฟ้ามบึกเลย นี่ฟ้ามอย่างเงี้ยฮะ
ไส้เดือนมายัง
อ่าฟ้ามไปอันนี้ครับท่านนายก
อันนี้สิบวัน อันนี้
อันนี้สิบวัน
ยกไหม อืม
มันเป็นอย่างนี้ และมันกำลังเป็นดินอย่างเร็วมาก และท่านนายก
กากเลยกากใบไม้แล้ว
อนุ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะท่านอบตอะไรนะ บางปะหมอเป็นผู้ฟั่ม
ปลาปลาหมอปลาปลาหมอ
ผ่านไปสามวันท่านเปิด นี่ฮะ มันเป็นอย่างนี้
เหลือแต่ใบไม้แล้ว
สามวันท่านราดจุลินทรีย์หนู ราดเลย แล้วถ้ามาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
อืมจะยุบไปเรื่อยๆยุบไปเรื่อยๆแต่กลิ่นไม่มี
ยุบไปเรื่อยๆเลยนี่คือวิธีการกำจัด ครับแต่ตอนนี้สามารถเอาถังไปใช้ได้แล้วต่อไป
อันนี้ก็
อ่ะหนูเปิดถังนี้ให้ท่านนายกดู
แต่แต่อย่างว่าจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวถังนี้คว่ำเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้สามวันเองนะครับ แล้วเป็นไงครับอ่านายกราดจุลินทรีย์หน่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนายกดูซิมันมีอะไรในเศษอาหารเนี่ย
นี่ไงล่ะ
นี่มันทั้งหมดเลยไม่ว่าอะไรที่เรากินทิ้งในขยะปีนี่นี่คั่วอะไรคั่วอะไรเออคั่วอะไรคั่วฟักทอง
เห็นแล้ว โอ้นี่ โอ้โห
เข้าไปดูใบไม้สีนี่ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่แหละเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นต้นไม้นะที่เราความจะเห็นต้นไม้ที่ได้มาเองอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม